สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถนะคะ วันนี้ก็มาเหมือนเดิมนะคะ เกี่ยวข้าว เจ้าเดิมนะคะ วันก่อนเขาให้เกี่ยวข้าวขาย อันนี้ข้าวกินนะคะ วันนี้ก็มาเหมือนเดิม อยู่กับ DC 95ของเราเหมือนเดิมนะคะเนี่ย อ้าวสำหรับใครมีเทคนิคหรือวิธีดีๆ ช่วยแนะนำด้วยนะคะ เกี่ยวข้างคะนาค่ะ เกี่ยวยังไงให้ทัน เกี่ยวยังไงให้เสร็จเร็วนะคะ ใครมีวิธีดีๆ ก็มาแชร์กันนะคะ มีเทคนิคดีๆแบบไหน นี่ก็เมื่อวันก่อนนะคะ มาเกี่ยวก็เป็นข้าวลีโอนะคะ วันนี้เป็นข้าวสาวบ้านเวิร์น เป็นข้าวกินนะคะเพิ่นว่า ก็เลยให้เกี่ยวคนละรอบ นี่ สวยอันนี้เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดอนะคะ พอดีพี่น้องเอ้ยข้าวพันธุ์นี่ ฮับอึดฮับอยาก ผู้ใดอัน ข้าวเบิดไวแต่ละปีกันนี่ แนะนำใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดอนี่ค่ะ พันธุ์อันนี้พันธุ์สาวบ้านเวิร์นนะคะเนี่ย มาเข้าเรื่องนะคะ แถวบ้านก็คือเกี่ยวไร่ละ600นะคะ ถ้าค่าขนก็จะอยู่ที่ประมาณ แล้วแต่เที่ยวความไกลความใกล้นะคะ ค่าส่งอยู่ในบ้านก็จะน่าจะเที่ยวละ100นะคะ ถ้าไกลก็ถ้าไปขายนะคะ ก็คิดตามระยะทางนะคะ แถวบ้านก็ยังเกี่ยวไร่ละ600อยู่นะคะ บางเจ้าก็มีอาจจะมีบางเจ้าที่ต่ำกว่า แต่เราเกี่ยวไร่ละ600นะคะ ก็น่าจะพออยู่ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันถูกลิตรละ30แต่ก่อนเราก็ไถนา ไร่ละ250นะคะ เพื่อนเขาขึ้น300หมดแล้ว แต่เรายังไม่ขึ้นนะคะ ปีกายเราไม่รู้ เพื่อนเขาไม่ขึ้น เพื่อนเขาขึ้นหมดแล้ว แต่เรายังไม่ขึ้น ก็เลยระเหยลอยชายมาเลย ตอนนี้ก็ ปีหน้าก็คาดว่าจะขึ้นนะคะ ถ้าน้ำมันอยู่แค่30ก็จะเกี่ยวจะไถเท่าเดิมนะคะ เพราะว่าตอนปีกาย ที่เจ้าอื่นเขาขึ้นก็จะเพราะนาเพราะว่าน้ำมันแพงนะคะ เพราะว่าน้ำมันอยู่ที่ ลิตรละ36บาทนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ลิตรละ30กว่าบาทก็เกี่ยวเท่าเดิมก็น่าจะพออยู่ได้นะคะ อันนี้เขาเกี่ยวข้าวกินนะคะ วันนี้ก็ข้าว เจ้า มะลิสดนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ อันนี้น่าจะเป็นราคาเมื่อวานนะคะ เพราะว่าราคาวันนี้จะมาในช่วง 11 โมงครึ่งนะคะ อันนี้เป็นราคาเมื่อวาน อยู่ที่หมื่นละ 180 บาทนะคะ แถวบ้าน แถวนครพนมนะคะ เมื่อวานเป็นราคาของเมื่อวานนะคะ ถ้าอยากได้ราคาของวันนี้ต้องโทรไปช่วง 11 โมงครึ่ง ถึงจะได้ราคาของวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ รถเราก็ซื้อมือสองมานะคะ มือสองมาในราคา 380,000 รวมพ่วงรวมอะไรก็อยู่ที่ 420,000 นะคะ รวมพ่วงรวมค่าส่งอยู่ที่ 420,000 นะคะ นี่ บางคนก็ว่าให้เรา โอ้โห เห็นเพื่อนเขามีก็อยากมี ออกมาทำอะไร ค่าเกี่ยวข้าวกับค่าซ่อมก็เท่ากัน เพราะว่าคือเราทำนาปีกับนาปังรวมกันแล้วก็น่าจะประมาณ 50 ไร่ได้นะคะ ต่อ 1 ปี เราก็เลยคิดคำนวณว่าถ้าเราซ่อมบำรุงปีหนึ่งก็จะถึง 50,000 60,000 หรือว่าแสนก็น่าจะพออยู่ได้นะคะ เราก็เลยคิดว่าจะออกมา ก็เลยคิดว่าออกมาจะดีกว่านิดนึงนะคะ หรือไม่ดีก็แล้วแต่นะคะ ก็รอดูต่อไปนะคะ บางคนนะคะ เพิ่นว่าออกมาอะไรรถเยอะขนาดนี้ ออกมาแข่งกันเหรอ เราไม่ได้แข่งนะคะ คือเราความคิดของเราคือเอาออกมาทำของตัวเองนะคะ คือเอาออกมาทำของตัวเอง บางคนก็ว่าออกมาเยอะทำไม ออกมาทำไม ก็แล้วแต่ความคิดของใครของมันนะคะ สำหรับเราก็คือแบบนี้ดีที่สุดนะคะ มีเป็นของตัวเองดีที่สุด อยากไปเกี่ยวเวลาไหนก็ได้ อยากไปรับจ้างก็ได้ ก็มีหลายคนนะคะ เข้ามาพูดให้ บอกว่ามึงออกมาเลย เดี๋ยวมึงก็รู้แบบนั้นแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่บอกนะคะ แต่เราก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าครอบครัวเราก็ทำกับอาชีพนี้ อาชีพขับรถไถรับจ้างเลย ขับรถไถไถนารับจ้างเนี่ยก็ทำมาหลายปีแล้วนะคะ รถไถกับรถเกี่ยวก็น่าจะไม่ต่างกันนะคะ ต่างกันอยู่ก็น่าจะต่างไม่เยอะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เราจะไปจับกระสอบข้าวซอยเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย ไปก่อน เว้าหลายบ่ได้ เจอเพิ่นฮ้าย อยู่เทิงรถเพิ่นสิฮ้ายพี่น้อง ง่อยข้างหน้าแน่ก็บ่ได้ ไปแล้ว